โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อปรับโครงสร้างการผลิตในภาคการเกษตร ในระดับพื้นที่ หมู่บ้าน ตำบลอย่างแท้จริง โดยส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกร ในพื้นที่ร่วมกันวิเคราะห์ ศักยภาพ และโอกาส วางแผนการผลิตการเกษตรสินค้าระดับหมู่บ้าน คณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ของอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ได้พิจารณาคัดเลือกบ้านเกาะแต้ว หมู่ที่ 6 ตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา เป็นหมู่บ้านเป้าหมายที่มีศักยภาพ และมีความพร้อมในการขับเคลื่อนเป็นหมู่บ้านที่มีการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของอำเภอเมืองสงขลา บ้านเกาะแต้มีพื้นที่ 1,418 ไร่ เป็นพื้นที่ด้านการเกษตร 275 ไร่ มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 320 ครัวเรือน เป็นครัวเรือนที่ประกอบอาชีพภาคการเกษตรจำนวน 234 ครัวเรือน และสินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้านประกอบด้วย ยางพารา ข้าวพื้นเมือง และพืชผัก ข้าวพื้นเมืองเป็นสินค้าเกษตรที่ต้องการพัฒนาให้เป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของหมู่บ้าน เนื่องจากบ้านเกาะแต้เป็นหมู่บ้านที่ปลูกข้าวพื้นเมืองหลากหลายสายพันธุ์ ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และการบริโภคของชุมชน แต่ปัจจุบันเกษตรกรทำนาลดลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการขาดแคลนแรงงาน และต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ประกอบกับคนรุ่นใหม่ไม่ให้ความสำคัญในการประกอบอาชีพทำนา ส่งผลให้เพิ่มพื้นที่นาร้างมากขึ้น ทำให้ข้าวพันธุ์พื้นเมืองของชุมชนที่เป็นมรดกมาจากบรรพบุรุษนั้นหมดไป และเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้จักวิถีชีวิตของชาวนาที่ดีของบรรพบุรุษ เกษตรกรในชุมชนมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะอนุรักษ์ข้าวพื้นเมืองพันธุ์ดีของท้องถิ่น ให้คงอยู่คู่กับคนรุ่นใหม่ของอำเภอเมืองสงขลา และได้บริโภคข้าวพื้นเมืองของชุมชน และเหลือจำหน่ายรวมทั้งสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ข้าวของชุมชน รวมทั้งเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้วิถีชีวิตการทำนาอีกด้วย การจัดเวทีทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรของหมู่บ้าน พบปัญหาหรือความต้องการด้านการเกษตรของหมู่บ้าน ที่ต้องได้รับการแก้ไขและพัฒนาดังนี้ 1. ขาดแคลนแรงงาน สาเหตุ เนื่องจากแรงงานภาคการเกษตรสูงวัย ไม่มีเกษตรกรรุ่นใหม่สานต่อการเกษตร แนวทางแก้ไข ส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่มีใจรักด้านการเกษตร 2. ต้นทุนในการผลิตสูง สาเหตุ เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายต้นทุนค่าจ้างมีราคาที่สูง แนวทางการแก้ไข ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ข้อที่ 3 ได้กำไรน้อยและผลผลิตไม่คุ้มทุน สาเหตุ ต้นทุนในการผลิตสูง ราคาผลผลิตต่ำ แนวทางแก้ไข ส่งเสริมการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า แผนงานโครงการด้านการเกษตรตามความต้องการของหมู่บ้าน จะได้โครงการอนุรักษ์ข้าวพื้นเมืองพันธุ์ดีวิถีพอเพียง วิธีการเพิ่มมูลค่าชนิดสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ส่งเสริมให้ชาวบ้านเกาะแต้ว ปลูกและอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นเมือง รวมทั้งถ่ายทอดความรู้สู่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้มีความรู้และวิธีการทำนา ให้คงอยู่คู่ชุมชน และไม่ลดพื้นที่ปลูกมากไปกว่านี้ โดยมุ่งเน้นพื้นที่ทำนาเดิมคงอยู่ ไม่เพิ่มพื้นที่นาร้าง การอนุรักษ์ข้าวพื้นเมืองและวัฒนธรรมของท้องถิ่น การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวพื้นเมือง สนับสนุนให้เกษตรกรมีการแปรรูปและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ข้าว ในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้น รวมทั้งการรักษาสายพันธุ์ข้าวพื้นเมืองให้คงอยู่สืบต่อไป ซึ่งทางชุมชนได้ริเริ่มกิจกรรมลงแขกดำนาและเก็บข้าว ร่วมกับเด็กๆ ยุวเกษตรกรของอำเภอเมืองสงขลามากว่า 3 ปีแล้ว